ความสำเร็จอยู่ที่คุณคิดและลงมือกระทำโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์พฤติกรรมที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อที่จะทำให้เราเองไปสู่ความสำเร็จ หนึ่ง การคิดลบ หลายครั้งที่เราเสียเวลาและเสียโอกาสดีๆ จากการคิดลบของเราและบุคคลรอบข้าง ทำให้เราทิ้งความฝันทิ้งโอกาสที่จะลงมือกระทำเพื่อที่จะนำให้เราไปสู่ความสำเร็จ สอง ชอบความสมบูรณ์แบบ อาจจะเกลียดหรือกลัวความผิดพลาดโดยที่ไม่ยอมลงมือกระทำถ้าเราคิดว่าเรายังไม่ได้มีความพร้อม ไม่มีความสามารถ หรือยังไม่มีความรู้ดีรู้ลึกในเรื่องนั้นๆ จึงทำให้เราเองกลายเป็นคนที่ผลัดวันประกันพรุ่ง สาม กลัวความล้มเหลว โทมัส อัลวา เอดิสันได้กล่าวไว้ว่า หนึ่งหมื่น ครั้งที่ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นวิธีที่ทำให้เขาไม่ไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง ความล้มเหลวกับความสำเร็จมันจะต้องมาควบคู่กัน บางครั้งเราเองอาจจะโดนก่อขู่ว่าการที่เราเป็นคนที่ไม่รู้ การที่เราเป็นคนล้มเหลว หรือทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือการที่เราเองเป็นคนไม่มีประสิทธิภาพ การคิดแบบนี้ทำให้เราเองเนี่ยครับไม่กล้าที่จะทำอะไรต่อไป ขอให้เราคิดอย่างเดียวว่าความล้มเหลวความผิดพลาดในครั้งนี้ คือบทเรียนที่จะพัฒนาให้เราไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง สี่ ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ท่านนก มันเปรียบเทียบกับคนอื่น และมันน้อยใจว่ามันไม่สามารถดำน้ำได้ และปลาน้อยใจตัวเองว่าไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ มันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมา ทั้งนกและปลาก็มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป เราควรที่จะภาคภูมิใจในสิ่งที่เรามีความสามารถมากกว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ถ้าเรามองเพื่อนเราที่มีอะไรดีกว่า มีดีกว่า มีเหนือกว่า มันก็จะทำให้เราเองรู้สึกต่ำต้อยและน้อยใจไปเรื่อยๆ เราจงภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเองเป็น และเราจงลองมองตัวเองในเวอร์ชั่นที่เรามีความพร้อม อย่ามองตัวเราเองและกำหนดตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ขาดแคลน มันจะทำให้เราเองถูกกดจากความคิดของเราเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทำให้เราเองไม่กล้าที่จะลงมือกระทำอะไรลงไป เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ เราจงเปรียบเทียบตัวเราเองกับเมื่อวานที่ผ่านมาว่าวันนี้สิ่งที่เราทำมันมีอะไรที่ดีกว่าเหนือกว่าในสิ่งที่เราทำไปเมื่อวานจะดีกว่า ห้า รอแรงจูงใจ บางครั้งการที่เราได้รับแรงจูงใจอะไรบางอย่าง มันก็จะทำให้เราลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ แรงจูงใจก็เหมือนยา เราก็เหมือนคนไข้ วันแรกๆเราได้ยาเม็ดหนึ่งสองเม็ดอาจจะหายและลุกขึ้นมาทำสิ่งดีต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไข้บ่อยๆ หรือเราเป็นผู้ป่วยเรื้อรัง บางครั้งยาที่เราเคยให้ เราเองก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้น เราเองจะต้องมีแรงจูงใจจากภายในของเรา เหมือนนักกีฬา เขาประสบความสำเร็จได้ เขาไม่ต้องรอแรงจูงใจหรือรออารมณ์ เขาเองเป็นผู้ที่มีวินัยในการที่จะฝึกซ้อม ฝึกฝน เพื่อที่จะทำให้เขาเองเกิดความแกร่งและมีทักษะเหนือคนอื่น จนกระทั่งทำให้เขาสู่ชัยชนะนั่นเอง ถ้าวันนี้คุณรอแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจอะไรก็ตาม ก็คงได้แต่คำว่ารอตลอดไป แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณลงมือทำแล้ว คุณมีวินัยในการลงมือทำคุณก็จะนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ